เลย
ครับ
งวดที่แล้วให้2ครับ
ครับ
งวดนี้ให้962ครับ803ครับ
ครับ
ครับสวัสดีอาจารย์ล้ำนะครับ
รับ
วันนี้นะครับเราถือโอกาสได้มาหาอาจารย์ล้ำนะครับ
ครับครับครับ สวัสดีครับ
ที่ อาจารย์ได้ข่าวว่าอาจารย์ล้ำไปขอเลข
ครับ
ไปขอที่ไหนอาจารย์ล้ำงวดนี้
พูดละโน่นดินแดงพูดละจังว่าบ้านยังผมจำบ่ได้น้ำพูดน้ำเขาไอ้พูดละ
โนนดินแดง อืม
อันเห็นป้ายว่าโน่นดินแดงมันว่า
ผู้ใดพาไปครับ
ไอ้หมู่หูจักอยู่แถวนั้น บ้านเดียวกันครับไอ้พ่อใหญ่ซื่นนะ
อืม
พี่น้องพ่อใหญ่ซื่นไหม
บ้านเดียวกัน เขาพาไป
บ้านนั่นละบ้านธาตุนั่นละ
เป็นจังไดแถวมง
ก็
นั้น
ไปเอาสองเทียมันก็เข้าถึงสองเทีย
เขาเคยไปเอาแล้ว เคยไปเอามาแล้ว
นี่ก็เที่ยวสามเคยไปเอามาแล้ว
อ๋อแสดงว่าเคยไปเอาสองครั้งแล้วแต่เลขก็เข้าทั้งสองครั้งเขาถึงมาตามจากนี่
เขาถึงสองเทีย แม่น
โอ้จากนี่ไปโนนดินแดงนี่ไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ
หลายร้อยโลอยู่เลยเป็น
บ่ไกลแล้ว
ปาน
ร้อยพุ่นแหล้ว
ขับรถ3 ชั่วโมงแล้วครับ ถึง
ครับ
ไปเอากับอี
ไปกลับก็โอ้
ฮะ
ไปเอากับอีหยังเนาะ
มันมีโพนหรอมันมี ต้นไม้มันมีก็มีหลายแนวอยู่บอกบ่ถือดอก
อืม
เจ้าพาไปเอาคนยิงลูกกับว่าพุ่นล่ะ
เขามารับฮอดบ้านเลยบ่
ก็เพิ่นก็โทรมาก็ขี่รถหนีเข้าไปกับเมียสองคน
อืม
กับอีนี่หน่อย
ครับ
ไปสามคนไปบ้านเพิ่นเลยนะ
ไปเอาตัวแรกกันงวดที่แล้วเพิ่นเข้าตัวใดครับ
เพิ่นก็เข้านั่นเด้78เนี่ย
โอ้ครับ
แล้วงวดมันหันก็เข้า52เลย
โอ้
อืม
เขาเบิดเลยโมหันโมว่าจังไดมันคนละหม่องนะ
ครับ
มันสิเรียกหลายตัวเลยบ่เอา
ครับ
บัดงวดนี้บอกเลย
ครับ
งวดนี้ได้มา
มั่นใจแฮงงวดนี้
ครับเพราะว่ามันฝันว่าได้กิน
อืมฝันว่าได้ฝันจั่งใดดอกเว้าความฝันให้ฟัง
เล ขก็งามพร้อม
ครับ
ฝันว่าหาเขาเจ้าหาเขาไม่กินกินว่าสั่นทั้งผัวทั้งเมีย
อืม
กินว่าได้เศร้าเลย
ครับ
กินสองจานสามจานตักใส่ตักใส่
กินบ่ กินบ่รู้อิ่มจักเทื่อ
กินบ่หูอิ่มเลยเดี๋ยวนี้เด้
โอ้ อืม
แต่ว่าได้สามตัวได้ เลขนั่น9962
962
บ้านนี้คู่หนึ่งนั่น803
803
มีเท่านั้นแหละเลข
อืม งวดนี้บ่
งวดนี้ล่ะ
962 803
ครับมีเท่านี้ล่ะ
อืม
สองตัวเลยครับ
บ่ได้ซ้ำนี่
อ๋อ
เลขสามหางสอง
ครับ ได้สองหางนี่ล่ะ แล้วผมมั่นใจได้สองหางนี่
อืม
หลังจากที่ไปเอาเลขมาแล้วก็มานอนฝันว่าได้กินข้าว
ครับ ยายสวยที่กินว่าสันว่าได้เศร้าเลยตื่นขึ้นเว้าว่าเศร้าเลย
กิน
อือฮึ กินบ่รู้อิ่มจักเทื่อ
เอาเขียนแม่อาจารย์
นั่นล่ะ
อะไรนะเพิ่งมาเมื่อกี้
อิหยังก่อครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ
อืม
962
962
803
803
เพิ่งมาเมื่อกี้อาจารย์ล้ำพอดีไปเข้า
มีเท่านั้น ครับ
ห้องน้ำ
ได้ซ้ำนี่แหละเลข
อืม
ตัวไหนนะ9
962
6บอก
ครับ
ครับผม 2
9 6แล้วก็
2
803
2
803
ก็
ได้สองคู่เท่านี้ล่ะเลขบ่ได้สองตัวเลยได้แต่ว่าหกตัว
803
ให้เพิ่นตัดเอาเอง
แม่
อาจารย์ลั่นที่ตัดนี่ตัดตัวใดครับที่ว่ามัก
ผมตัดบ่
ครับ
ผมตัดผมก็เอา03แล้ว
03
เออ
ตัด03ตัวใดอีกแน่
มีเท่านั้นแหละ
ล่างเพิ่นมัก03
<laughs> มักซ้ำแล้วเนาะ
03ตัวเดียว
ครับ
เอา03ตัวเดียวเลยหนักๆ62เอาบ่ตัดบ่
ก็มักอยู่แต่ว่าหัน บ่อยากตัด
บ่อยากให้ตัด
เอาสามตัวไปเลย
เอา3ตัวไปโหลด
ครับ
เอาแค่02
ครับ
03
<laughs>
03
โอ้แต่มันออกบ่เจ้า
03
<laughs> นั่นล่ะมีเท่านั้นล่ะผมไปเอา
อืม
คนก็หลายอยู่คนเป็น30-40พุ่นน่ะ
ไปเอานี่คือไปเอาแบบไปนั่งทำพิธีหรือว่าจุดธูปหรือว่า
ทำพิธีคือเคยเฮ็ดกับพวกเฮา
แม่นเขาเจ้าฟ้อนเขาเจ้าหยัง
อ๋อทำพิธี
ฟ้อน3 คน4คนพุ่นน่ะ
โอ้มีคนล่ำพร้อมบ่
อ๋อคนรำเหมือนฟ้อน
นี่ลำพร้อม
โอ้
ลำคือเฮาไปเอาน้ำแม่สะเนา
ล่ำคือแม่สะเด้าแต่ก่อนนั่นบ่
แม่น แม่น
ปาดติโธ
อ๋อ
นั่นล่ะมันก็เข้าไปเป๊ะเลย
ห่วยถ้าได้ล่ำเท่าได้เขาเท่านั้นได้อาจารย์ล่ำนี่บ่ธรรมดาเด้ ถ้าได้ล่ำคือแม่สะเด้านี่เขาโลด
มันก็เข้าเลยติ
คนล่ำนี่แต่งชุดคือกันบ่
แต่งชุดธรรมดาแล้วลำ3คนฟ้อนงามพร้อมเลยไหม
อืม อืม โอ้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 อาจารย์ล่ำ
เอาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ FC เบิ่งแหน่
อ่ะเสร็จแล้วแล้วพิมพ์แล้วแล้วบ่
นั่นล่ะมีเท่านั้นละเลข
กินแล้ว
พิมพ์เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวสิได้เบิ่งกัน
นี่ล่ะมีเท่านี้ละเลข
เท่านี้
อ่ะตัวเลขจากพ่อล้ำไปขอที่
อืม
โนนดินแดง
ครับ
โอ้ผมลืมใส่แดงด้วยครับใส่แต่โนนดินด้วยครับพี่น้อง
<laughs> เริ่มใส่แดงจริง
อืม
มันเป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ก็เป็นหยังหรอกครับเพราะว่าเสียงเรา
มันหมองเขียนมันหน่อย
มองเขียนมันกระดาษมันน้อยนะครับก็
ครับ
ถ้าบ่ฮู้ล่ะผมนั่นมักแบบว่าจังซี่เลยนะผมนะ
เลยเขียนได้แค่นั้น
มักตัวใดครับ
นี่ล่ะมักจังซี่ล่ะแถวจังซี่ล่ะ
มัก ชอบแบบ3ตัวเลย
ครับ ครับผมชอบแบบ 3ตัวเลยผมสิบ่ค่อยมักสอง
พอล้ำไม่ชอบ2 ตัว
สอบสามตัวเลยก็คือ962แล้วก็803จังสี่บ่ครับ
ครับครับผมมัก
อ๋อครับ
คือชอบ3ตัวทั้ง3ตัวเลยคือ3ตัวเนี่ยจัดหนักจัดเต็ม902นี่จัดไปเต็มเต็มจัดไปหนักหนัก803เนี่ยจัดไปเลยนะ
ผมมักทั้ง 3 ตัวเลยนะ
แต่พ่อล้ำก็ยังไม่อยากจะตัดหรอกแต่
อืม
แอดชัดได้ขอร้องนะครับ
ครับผมอยากได้3ตัวเลยนะ
ครับ อืมบ่อยากให้เอาสองตัว
เอา2ตัวกันนี่แหละ
2 ตัวกับซ้ำนั่น
สองตัวก็ สำนั้น
ตัวกับ 03ตัด
03 30
ครับ
อืม
9เอ้ยไม่ใช่62ก็ต้องตัดด้วยเนาะ
ตัวอื่น ขอตัวอื่นให้ตัดแกก็ไม่ตัด
แต่แล้วแต่เพิ่นสิตัดเอา
ค่ะ
แต่ถ้าใครชื่นชอบพ่อล้ำก็ลองไปตัดดูก็ได้
อืม
ครับ
ส่วนตัวนะครับแต่
มีงวดที่3
งวดที่ 3
หืม สามงวดแล้วบ่นี่
มี3งวดนี่
โอ
แล้วก็ถือ2งวดแล้วเนาะ
้ ถึงมาสองงวดซ้อน
ครับ
นี่คืองวดที่สาม
ครับ
สองงวดนั้นไม่ได้บอกเนาะ
บ่ได้บอกแล้ว
ค่ะไม่ได้บอก
อืม
<laughs>
อีกนิดนึงก็ทางเฮาก็บ่ได้มาถ่ายนำ
ค่ะ
ครับบ่ได้มาไทยเนาะก็สิบ่ได้บอก
ครับ
นี่แหละงวดที่3ก็เจ้าเฮตึงๆแล้ว
ครับผมอ่ะ
อืม
คนมันหลายเนาะ
โอเคครับ
ครับ
ครับคนกับประมาณ30พู้นล่ะ
ครับอ่ะขอบคุณอาจารย์
ครับมีเท่านั้นล่ะครับ
จังใดก็ต้องขอ
ลำหลายๆด้วยครับเด้
ครับขอให้
ขอบคุณ
อ
เฮงๆปังๆนะครับเด้อ
พ่อล้ำนะครับ
ครับ อย่าลืม อาจารย์ลำบอกว่าอย่าลืมอย่าลืมงวดนี้จังไดกับเขา
ครับอย่าลืมด้วยครับ
ครับ
นี่งวดที่3ครับ
งวดที่3ครับผม
งวดที่สามค่ะงวดที่สาม
อืม
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ